ยังเด็กครับหน้าเราเด็กแต่ว่าถึงแม้อายุเราจะไปแต่ว่า หน้ายังเด็กอยู่ ได้ไหมครับหน้าเด็กไหมครับ
ถึงแม้อายุเราจะไป
ใช่ถึงแม้ว่าอายุเราจะไปแล้วแต่หน้าเรายังเด็กอยู่
ไปไหนเอาเหมือนเดิมไหมที่อยู่ชอบกิน ไม่ได้มา
ได้ได้ได้
นี่เนาะ
เออ ได้จริงๆก็ซื้อไปฝากก็ได้ครับถ้าสนใจไหนๆวันนี้มาแล้วมีส่วนลด นะครับก็กล่องเล็กก่อนก็ได้หรือว่ากล่องใหญ่ไปเป็นซื้อไปฝากคนที่บ้านก็ได้จริงๆอ่ะผมบอกเลยว่าอันเนี้ยคนที่บ้านจะชอบมากโดยเฉพาะผู้ใหญ่ อย่างคุณแม่คุณพ่ออะไรเงี้ยครับก็จะชอบมากครับผู้ใหญ่ซื้อให้ไปทีไรก็จะแบบบอกว่าเออกลิ่นมันดีเพราะมันเป็นชาเนาะชามันกินได้ ทุกวัยอยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่สูงวัยเขาจะชอบมาก ต้องลองต้องลองนี่แม่ชอบมากเห็นไหมครับชารสชาติแบบไหนนะครับเป็นกลิ่นลิ้นจี่กุหลาบครับผมกลิ่นจะแบบกลิ่นเหมือนลิ้นจี่แต่จะมีความเป็นแบบกุหลาบปนๆอะไรเงี้ยจะไม่ได้ลิ้นจี่จ๋าแต่มันก็จะมีความหวานนะหมายถึงว่ากลิ่นนะกลิ่นมันจะดูหวานๆแต่ว่าพอรสชาติจริงๆมันไม่หวานเลยครับก็เป็นรสชาติชา
แต่นี้มัน healthy นะคะเป็น0แคลแล้วก็ไม่มีน้ำตาล
ใช่ศูนย์แคลไม่มีน้ำตาลไม่ต้องคิดเยอะเลยครับไม่ต้องกลัวอ้วนครับผม ซื้อแล้วซื้ออีกวันนี้ลดเยอะโอ้โหขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ทุกคนค่ะวันนี้มันโปรดีมากจริงๆค่ะเราอะตอนแรกเรารู้สึกว่าวันนี้เหนื่อยมากแล้วก็กะว่าแบบจะยังไม่อยากมาไลฟ์แต่พอเห็นว่าโปรดีก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ซื้อวันนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ครับใช่คู่เวสนุกมากๆค่ะขอบคุณมากครับ
สั่งแล้วค่ะเก่งไหม
อายุสั่งอะไรของยูสั่งอะไร
เหมือนกัน
เก่งมาก สั่งอะไรเพิ่มอีกไหมทุกคนเราควรกินอะไรเพิ่มอีกไหมครับเดี๋ยวเราจะไม่อิ่ม ยูสั่งอะไรเพิ่มอีกไหม ขายดีมากทำอย่างอื่นขายบ้างสิอย่างที่บอกไปครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราจะมี product ใหม่มาแล้ว ตื่นเต้นออเดอร์มารัวๆนะครับมันกลัวเต็มเร็วมากเลยครับทุกคน ยังไม่ซื้อวันนี้ก็ได้ครับเพราะวันนี้โปรดีแต่ว่ายังไม่อยากซื้ออาจจะเล็งๆไว้ก่อนก็เข้าไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางครับไว้สำหรับ รับข่าวสารรับโปรโมชั่นดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ใน Official Account อีกช่องทางหนึ่งของเราครับ คนที่มาเป็นเพื่อนกับพวกเราอ่ะหมายถึงว่ามาติดตามเราไว้เนี่ยเกิน 1,000 คนแล้วนะครับสุดยอดมากเลยครับถ้ามีกระดิ่งมันจะกดแล้วติ๊ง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  นะฮะแต่ไม่มี
ไปไลฟ์บ่อยอะ
ใช่ใช่ใช่เป็นไลฟ์
ไปไลฟ์บ่อยแล้วติดกระดิ่งอะ
ติดเมื่อก่อนเป็นไลฟ์เมื่อก่อนชอบไปไลฟ์ไงเขาก็จ้างไปไลฟ์อะไรเงี้ยแล้วก็จะติดมาว่าแบบในไลฟ์มันต้องเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ในไลฟ์มันต้องเกิดอะไรขึ้น
พูดเป็นละครเลย
แล้วในไลฟ์มันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่เกิดอะไรขึ้นหมายถึงว่าเขาทำอะไรกันบ้าง พูดไป
เอาฟังพี่ก๊อตพูดเพลินเลย
นั่นนะกล่อง
พี่ก๊อตวันนี้มันแรปค่ะทุกคน
สั่งสิครับสั่งเลย
สั่งสิครับนี่ทำไมมีไม่พูดเพราะๆแบบนี้กับเขาตลอดบ้างอะ
อ๋อชอบใช่ไหม
ชอบ
โอเคโอเค
พูดเพราะเหมือนปะปาอาเลย
โอเคโอเคน้องชอบให้ชอบคนพูดเพราะๆแต่บางทีผมจะเป็นคนแบบพูดแบบกระด้างนิดนึงนะครับ ก็เลยต้องไปพยายามพูดเพราะๆนะฮะง่ายขึ้นฮะ
ยูรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบที่สุดคืออะไร
เออ
เขาไม่ชอบเลือกเสื้อผ้าไม่ชอบเลือกของไม่ชอบเลือกอาหารไม่ชอบเลือกอะไรแต่ยูให้เขาทำหมดเลย
ใช่เพราะว่าผมอ่ะก็ไม่ชอบเลือกเหมือนกัน
ไม่จริงเลย you ชอบเลือกมาก you เลือกให้เขาด้วย you ชอบช้อปปิ้ง you ชอบเลือก
ไม่แต่เสื้อผ้าผมเลือกได้แต่ว่าอาหารนะผมอยากให้เขาเลือกเพราะว่าผมเองอะเป็นคนที่กินอะไรเดิมๆซ้ำๆแล้วมันเบื่อมากคือ daily life ผมถ้าไม่กินอาหารนอกบ้านไม่สั่งมากินนะผมจะกินไก่อกไก่ที่ผมซื้อมาเป็นอกไก่ฟีดอะไรเงี้ยครับเป็นอกไก่ที่เป็นเหมือนร้านที่เราสั่งประจำก็จะเป็นเมนูที่หลากหลายมากซึ่งอันนั้นอะเป็น main course ของเราก็คือเป็นโปรตีนอาหารคลีนมากแต่ถามว่ากินบ่อยๆมันเบื่อไหม
เป็น main course
กินบ่อยๆมันเบื่อมันเบื่อมากผมกินติดต่อกันมา2-3 เดือนแต่ถามว่าทำไมต้องกินเพราะหนึ่งเลยคือโปรตีนมันสูง แล้วก็เมนูมันหลากหลายแต่ถามว่ามันอร่อยไหมมันก็ไม่ค่อยอร่อยครับมันเป็นอาหารคลีน แล้วผมก็พกไปกองประจำอะไรเงี้ยกลัวโปรตีนไม่ถึง
แต่น้องกินจนชินแล้วล่ะค่ะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วครับ
น้องกินแต่อันนั้นตลอดเวลาเนี่ย
ใช่แต่ว่ามื้อไหนถ้าแบบเนี่ยอย่างมื้อเนี่ยที่เราจะกินอาหารที่มันเป็นแบบว่าอาหารนอกบ้านอาหารที่มันปรุงอร่อยอร่อยเราก็จะดีใจมากๆแล้วก็ต้องให้เขาเลือก เพราะเราจะเหมือนเป็นการ random ถ้าเขาเลือกมาแล้วมันเป็นเมนูที่เราไม่เคยกินเราก็จะรู้สึกฟินมากว่าเราได้กินอะไรอร่อย
ไม่ได้ฟินแล้ววันเนี้ยเพราะว่าไม่ได้ซ้ำ
ฮะ
นี่มันก็ซ้ำมันก็มีแต่ซ้ำเพราะว่าเอาจริงนะคะนี่ขนาดเรื่องนอกบ้านเขาก็ยังเป็นแบบเมื่อกี้ทุกคนได้ยินไหมคะว่าไม่ใส่กระเทียมผัดน้ำ นู่นนี่นั่นก็คือคลีนอยู่ดีค่ะเหมือนไก่คลีนเลยค่ะต่างกันแค่อันนี้ต้องออกไปซื้ออันนั้นคือ
อ่า
เว็บกินค่ะแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นมันจะมีกี่ร้านคะทุกคนที่เขากินได้แล้วก็กินแบบนี้มันซ้ำค่ะทุกคนซ้ำทุกวันค่ะ
ใช่ยูส อืม ยูสั่งได้ยัง
เขาบอกมีสั่งร้านอาหารแบบสุ่มได้เลย
ใช่คล้ายๆกล่องสุ่มอะครับ
อ่ะ ในเมื่อเราพูดถึงเรื่องนี้นะคะซึ่งต่างกับหนูมากหนูเป็นคนชอบกินใช่ไหมคะหนูก็จะกินไปเรื่อยเลยชอบกินมันชอบกินหวานชอบกินขนมนั่นนี่แต่หนูมีตัวช่วยค่ะหนูดื่มชาก่อนนอนทุกวันเพราะฉะนั้นหนูไม่กลัวเลยว่าหนูจะแบบน้ำหนักขึ้นนู่นนี่เพราะหนูรู้สึกว่าเราได้กินแล้วเรามีความสุขแล้วแล้วเช้ามาแล้วก็ถ่ายทุกอย่างสบายมากๆเพราะฉะนั้นนี่ค่ะทุกคนสาวๆแบบเราต้องมีตัวช่วยนะคะ
อืม เป็นไงครับสุดยอดแห่งการ tie-in แบบ เนียนๆเป็นไงถึงไหนแล้ว
จะเต็มแล้วนะคะทุกคนรีบกดแล้ววันนี้ วันนี้
วันนี้ลูกค้า
โควต้าเราจะเต็มแล้ว
<laughs> วันนี้สต็อกรัวมากๆเลยครับทุกคนตกใจมากเอาเป็นว่ามันจำกัดได้แค่100กล่องเนาะได้ยังคะ
สั่งไปแล้วแต่ว่ากำลัง ดูที่อยู่อยากกินเพิ่มอยู่ปวดหัวโอ้ย
เอาแค่น้ำแล้วกันแค่นี้พอ
งั้นอยู่เลือกน้ำให้หน่อย
เอาน้ำอะไรดีอ่ะ
เลือกร้านเลยค่ะ
อายุยูพูดโปรโมชั่นเอ้ยพูด
เอาที่ใกล้ๆบ้านเนาะเดี๋ยวน้ำมันละลายหมด
เออ
ร้านอยู่ชื่ออะไร
เขา save ไปแล้วนะแต่ว่ามันหายอ่ะ
ใช่อยู่กด favorite แล้วใช่ไหมเอ้ยเอ้ยเหมือนวันนั้นเขาก็
ใช่ยู
search แล้วกดตามอยู่นี่ เอ้ยไม่ใช่
อายุเราพูดถึงชากันต่อซิวันนี้แบบ มันมีส่วนลดเนาะคนเลยกระหน่ำซื้อกันอ่ะ
ใช่
ดีมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณสำหรับของขวัญน่ารักน่ารักด้วยนะคะ
ใช่
ค่ะเป็นธรรมชาติออร์แกนิก 100% ค่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลเอ้ย ไม่มีแคลอรี่
แคลอรี่
<laughs>
ไม่มีแคลอรี่ครับทุกคน
โอ้ย นั่นแหละค่ะทุกคน เสื้อคู่เหรอคะ
ใช่ครับเป็นเสื้อ plain ๆที่เราชอบซื้อใส่กัน
ไม่ใช่เสื้อคู่แต่ว่า
ก็เสื้อคู่แหละ
เป็นเอาเสื้อคู่เหรอ
ใช่
ก็ได้
เสื้อคู่
เสื้อคู่ค่ะ
ใหญ่ยังมีอยู่นะ
เขาบอกเต้นฉลองออเดอร์หน่อยลิชี่
<laughs> ไซส์ใหญ่กล่องใหญ่ยังมีอยู่นะครับทุกคน
พี่ก๊อตเปิดแต่เพลงง่วงเหรอแบบคะมันไม่สามารถเต้นได้
เขาบอกว่าเมื่อกี้เหมือนแบบเรื่องเพลงอาจจะมีลิขสิทธิ์ไงเราก็เลยกลัวก็เลยเปิดเบา
อ๋อ เออดีเปิดบอกก็ได้ เขาบอกอยากมีแฟนหล่อเหมือนพี่ก๊อตต้องดื่มชาลิชี่ค่ะ
ใช่
ใช่
เออใช่ดิต้องใช่สิเพราะว่าวันนี้เขาเป็นสปอนเซอร์ของพวกเราเราก็ต้องบอกว่าใช่
อ้าว
นี่เขาบอกว่าสั่งกล่องใหญ่มาแล้ว2รอบส่งเร็วมากๆขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เขาบอกเก่งมากค่ะชาไปด้วยขายแฟนไปด้วย <laughs> ขายแฟนไปด้วย อยากให้น้องลิชี่ติดกิฟให้พี่ก๊อตพี่ก๊อตอยากติดไหม
ฮะ
อยากติดกิฟไหมคะหรือว่าวันนี้ไม่อยาก
ติดกิฟได้ค่ะติดสิ
จริงเหรอ
ใช่
ติดกิฟคู่กันไหมคะ
ติดค่ะติด
นี่ไหม เอาแบบนี้แล้วกันบีจะได้ไม่เสียทรงนี่
อืม
คิ้วไหม
คิ้วมาก อ่ะน้อง
เขาติดเหมือนบี
ขอถามนอกเรื่องนะฮะตอนนี้หนังคู่เวรจบอะไรเนี่ยพี่ก๊อตกับพี่ชาจะมีหนังคู่กันไม่มีครับ
หนูจะมาพูดสรรพคุณแบบเร็วๆด่วนๆให้ฟังนะคะว่า
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
ในเนี้ย
พี่วายุสวัสดีครับ
มีส่วนผสมอะไรและช่วยเรื่องอะไรบ้างด่วนๆเลยก็คือมันมีใบเตยนะคะที่ช่วยในเรื่องบำรุงหัวใจบำรุงสมองแก้กระหายคลายความอ่อนเพลียส่วนเจียวกุหลานช่วยในระบบหมุนเวียนโลหิตความดันโลหิตสูงใบหม่อนมีแร่ธาตุวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะส่วนลิ้นจี่เป็นวิตามินซีที่ต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญชาเขียวช่วยลดไขมันลดคอเลสเตอรอลแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ส่วนกุหลาบก็มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆช่วยผ่อนคลายคลายความเครียดค่ะทุกคน ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะแค่1ซองก่อนนอนนะคะเราก็จะ มีร่างกายที่ดีตั้งแต่ภายในแล้วก็สู่ภายนอกค่ะทุกคน
อืม ใช่ครับไปไหนคะ
ฮัลโหล
นี่ครับชาริชชี่ครับ ทุกคนครับสินค้าหมดแล้วครับทุกคน น้องสินค้าหมดแล้ว
เนี่ยทันไหมอ่ะงั้นพี่คนนี้ไม่ทันแล้วมั้ง
ทุกคนครับสินค้าหมดแล้วครับเอางี้ไหมครับผม ช่องทางเราอยู่ช่องทางอยู่ไหนอะยูที่เราติดเอาไว้เมื่อวานอะ นี่ นี่เดี๋ยวเขาจะไม่เห็นชาบ้าง
อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้ จิ้ม
นี่อิงอิงเลย
กันได้ไหม
เดี๋ยวจะไม่เห็นชานะ
มันก็ถอยไหมถอยหน่อย
นี่ทุกคนอีกช่องทางหนึ่ง
แล้วก็ ดูว่าเอาอันนี้ตั้ง ตั้งทางตั้งเป็นฝั่งนี่
ไม่ใช่นั้นผิดด้าน เอาหน้ายูขึ้นสิ
เว้ยฝั่งมันไม่มีอะไรแพ็กเกจเก่า คือแพ็กเกจใหม่อะใช่
นี่อ่ะ
จริง
ใช่ครับสร้างได้หลายตะกร้าครับแต่ว่าออเดอร์มันได้แค่100ครับเพราะวันนี้มันส่วนลดมันดีไงตะกร้าของพวกเราเลยไปกันไว แต่ไม่ต้องห่วงครับเรามีอีกช่องทางหนึ่ง นี่เลยครับแอปนี้